รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สังคมคนรักสุขภาพนะคะ ในเวลา 10 โมงตรงแบบนี้กับรายการ Health Society
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้นค่ะ พูดถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็พูดกันมาตลอดเรื่องสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่ต้องงด อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของความหวาน
ความหวาน
ใช
ไม่เห็นด้วยค่ะพี่นกก็ถามว่าชีวิตของเราควรจะมีความหวานฟรุ้งฟริ้งเติมเต็มให้แบบหวานชื่นใจค่ะ
่ อืม อือหือ โหแล้วก็หวานไม่น้อยไม่จิบจิบนะคะ หวานแบบระดับบิ๊กอลังการ
<laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ย
ก็พูดถึงแค่เรื่องอาหารรสชาติความหวาน ถ้าเป็นความหวานในชีวิตก็ตามใจจัดเต็มไปเลย
หนูก็พูดเรื่องความหวานนะคะพี่นก
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรื่องราวของเราก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความหวานแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไปชมกันเลยนะคะในช่วง Healthy Recheck ค่ะ
Healthy Recheck ค่ะ ช่วง Healthy Recheck กรุณาเช็คก่อนแชร์ พูดถึงเรื่องของความหวานเราก็แนะนำคุณผู้ชมตลอดเลยว่าให้หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง
ค่ะ
ทีนี้มีอะไรที่มาทดแทนหรือว่าทานได้บ้างที่หวานแล้วเกิดประโยชน์
มีหลายอย่างมากนะคะพี่นกมีน้ำอ้อยนะคะมีน้ำผึ้งนี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดไม่ออกแล้วค่ะคิดออกสองอย่าง
ค่ะ ก็นี่เลยเข้าประเด็นเลยเรื่องที่พี่นกนำมาในวันนี้ก็คือ
ค่ะ
เรื่องคุณค่าคุณประโยชน์ของน้ำผึ้ง
ว้าว
ค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยนะไม่ได้มาเดี่ยวๆนะที่พี่นกจะพูดถึงความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ทางยาเนี่ยจะมาร่วมกันกับอบเชยหรือว่าซินนามอน
ค่ะ อ๋อน้ำผึ้งกับซินนามอนนี่เหมือนเป็น คู่เพื่อนสนิทกันเลยนี่คะ
ค่ะใช่แล้วก็มีประโยชน์ทางการรักษานะคะทางยามากมายหลายอย่างน้ำผึ้งนะของเหลวสีน้ำตาลสีอำพันสวยๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีความหวานแล้วก็มีวิตามินหลายอย่างค่ะโดยเฉพาะวิตามิน B3 B5 B6 folic acid วิตามิน A วิตามิน C แคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุนะคะแล้วก็วิตามินที่สำคัญที่ร่างกายต้องการค่ะน้ำผึ้งเนี่ยเป็นความหวานที่ไม่บูดเน่าแล้วก็สามารถผลิตได้ทุกที่ทั่วโลกสรรพคุณทางยาเนี่ยสามารถรักษาโรคได้นานาชนิดเลยแล้วถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมไม่เป็นโทษต่อคนเบาหวานด้วยทีนี้มาดูกันค่ะว่าน้ำผึ้งกับอบเชยเมื่อมาผนึกกำลังกันนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพยังไงบ้างอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
heart disease หรือโรคหัวใจ มีวิธีการทานนะน้ำผึ้งกับอบเชยอย่างนี้ค่ะ ให้เอาน้ำผึ้งกับอบเชยเนี่ยมาผสมกัน
ค่ะ
แล้วก็ใช้ทาบนขนมปังแทนแยมเลย
ค่ะ
แล้วก็ทานทุกวันในตอนเช้าหรือมื้อไหนก็ได้ของวันนะคะ มันจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับหลอดเลือด แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจ ประโยชน์ของอบเชยและน้ำผึ้งข้อที่ 2 ช่วย arthritis หรือว่าโรคปวดข้อปวดกระดูกนะคะ วิธีการก็คือนำน้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะผสมกับอบเชยเป็นแบบผงนะคะ 1 ช้อนชา ชงดื่มค่ะ ในน้ำร้อนขนาดเท่าถ้วยกาแฟดื่มเช้าดื่มเย็นเลย อันนี้ก็จะช่วยให้อาการทุเลาลงสำหรับโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั้นให้ใช้สูตรนี้ค่ะ
ค่ะ
น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา ช้อนเล็กๆ ผงอบเชย 2 ช้อนโต๊ะ อบเชยเยอะๆ ผสมกับน้ำอุ่น 1 แก้วนะคะ แล้วก็ดื่ม
ค่ะ
อันนี้จะช่วยฆ่าพวกเชื้อแบคทีเรียได้
อืม
ค่ะ และสำหรับเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลนั้นก็ใช้น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็อบเชย 3 ช้อนชาผสมในกาเลยค่ะ ประมาณ 16 ออนซ์ ให้เข้ากัน แล้วก็ดื่มทุกวัน อันนี้จะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้
โอ้
เรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราผสมอบเชยกับน้ำผึ้งเนี่ยชงดื่มทุกวันทุกวันเลยก็จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรง แต่ทีนี้ถ้าเกิดพลาดไปแล้ว <laughs> เป็นไข้หวัดแล้วก็มีสูตรดังนี้ค่ะ โดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็ใช้สูตรนี้เลยก็คือน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็อบเชยนะคะ
ค่ะ
เศษ 1/4 ของช้อนชงดื่มทุกวันเลยวันละ
เป็น
3 เวลา อันนี้ก็จะทำให้หายจากไข้หวัดนี้ได้ไวยิ่งขึ้น
ค่ะ โอ้ดีมากเลย
ค่ะ นอกจากนี้เรื่องของโรคผิวหนังนะ สามารถที่จะเอาน้ำผึ้งผสมกับอบเชย แล้วก็ทาที่ผิวใช่ค่ะ
ทาได้เลยเหรอคะ
ช่วยพวกเอ็กซิมาหรือว่าเรื้อนกวางอย่างเงี้ยได้
อืมกลากเกลื้อนอะไรก็ได้
ใช่ สมัยก่อนคนโดนไฟไหม้เขายังเอาน้ำผึ้งชโลมแล้วก็ปิดแผล
อ
แล้วก็น้ำผึ้งจะช่วยให้ฆ่าเชื้อนะฆ่าเชื้อแล้วก็แผลสมานไวขึ้นด้วย
ืม ค่ะ โอ้โหฟังพี่นกคุยเรื่องของน้ำผึ้งมาเยอะมากเลยนะคะมีประโยชน์จริงๆเลยแต่ว่าน้ำผึ้งสิคะคุณผู้ชมมันก็มีแท้แล้วก็มีปลอมเหมือนกันนะคะวันนี้เจ๊จ๋าก็เลยมีวิธีการทดสอบน้ำผึ้งค่ะว่าน้ำผึ้งของเราที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ยแท้หรือปลอมมี5วิธีด้วยกันนะคะวิธีแรกค่ะนั่นก็คือการเขย่าขวดน้ำผึ้งเลยค่ะพี่นกเขย่าเลยนะคะน้ำผึ้งแท้เนี่ยค่ะจะมีฟองอากาศใหญ่แล้วก็ลอยตัวเร็วนะคะส่วนน้ำผึ้งปลอมเนี่ยก็จะมีฟองเล็กๆเล็กๆทีๆๆ
ค่ะ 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 ค่ะอืม
นะคะวิธีที่2ก็คือเอาทิชชู่มาวางเลยค่ะหยดน้ำผึ้งลงไปค่ะถ้าเกิดว่าเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะมันจะซึมผ่านทิชชู่ได้ช้ามากหรืออาจจะไม่ซึมเลยก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ความเข้มข้นสูง
นะคะเข้มข้นสูงค่ะน้ำผึ้งปลอมเนี่ยวึบอาจจะ
ค่ะ
เร็วเพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำเยอะนะคะยกเว้นน้ำผึ้งปลอมที่ใส่คาราเมลหรือว่าแบะแซ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเหนียวแน่นมากเลยละค่ะ
ค่ะ
วิธีที่3นะคะอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าเด็กๆเนี่ยห้ามอยู่ใกล้นั่นคือการจุดไฟค่ะเอาหัวไม้ขีดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จุ่มไปที่น้ำผึ้งแล้วก็มา
อืม จุดไฟ
น้ำผึ้งแท้จะจุดไฟติดค่ะพี่นก
มันควรจะ ติด ค่ะ
แต่น้ำผึ้งปลอมเนี่ยจุดไม่ติดแน่นอนนะคะ วิธีที่ 4 ค่ะ เอาแก้วน้ำนะคะ เป็นแก้วน้ำเย็นค่ะ น้ำผึ้งหยดลงไป น้ำผึ้งแท้นะคะ มันจะรวมตัวกันหนักๆ แล้วก็ทิ้งลงก้นแก้วค่ะ
อือหือ
ส่วนน้ำผึ้งปลอมไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ มันก็จะสลายตัวไปตามที่มันอยากจะเป็น
โอ้อันนี้จริงนะเพราะเวลาพี่หยดลงโยเกิร์ตเนี่ยน้ำผึ้งแท้นี่
แล้วก็กระจายไป
ตกไปที่ก้นถ้วยทันทีเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ อาจต้องใช้เวลาสักหน่อยค่ะ นั่นคือการตกผลึก หลายคนค่ะพี่นกบอกว่าถ้าน้ำผึ้งแท้เนี่ยจะตกผลึก
ค่ะ
น้ำผึ้งปลอมจะไม่ตกผลึก หรืออะไรก็แล้วแต่ บอกเลยนะคะว่าทั้งน้ำผึ้งแท้และน้ำผึ้งปลอมตกผลึกเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าผลึกของน้ำผึ้งเนี่ยจะแตกต่างกัน
ค่ะ
ผลึกของน้ำผึ้งแท้นะคะ ก็จะเป็นรูปทรงเหลี่ยมๆตรงๆนะคะ
ค่ะ
มีปลายแหลมค่ะ ส่วนผลึกของน้ำผึ้งปลอมเนี่ยก็จริงๆก็คือเป็นผลึกของน้ำตาล
อืม
ลักษณะจะทรงเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นเกล็ดๆนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ถึงจะมองเห็นค่ะ
ค่ะ
ส่วนน้ำผึ้งปลอมที่ทำจากแบะแซเนี่ยแน่นอนว่าจะไม่มีการตกผลึกค่ะ
ค่ะ โหรู้ถึงประโยชน์ของน้ำผึ้งและอบเชยรวมถึงวิธีการพิสูจน์น้ำผึ้งแท้แล้วพวกเราเช็คมาแล้วค่ะคุณผู้ชมแชร์ได้เลย
ค่ะ ค่ะ เย้
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น ช่วง Anti Aging ชีวิตชะลอวัย ค่ะและในช่วง Anti Aging วันนี้เรายังคงอยู่กับดร.เอกราชบำรุงพืชนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณนก
ค่ะอาจารย์ค่ะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คุยกันหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารหรือ nutrition โดยที่มีหนังสือเล่มนี้เป็นหลักเลยในการพูดคุยค่ะโภชนาการชะลอวัยซึ่งในเรื่องของ
ครับ ครับ
anti aging เนี่ยโภชนาการชะลอวัยก็เพื่อชะลอให้มันช้าลงแล้วก็ยืดยาวในเรื่องของอายุ
ครับผม ใช่ครับผม
มนุษย์เราจริงๆแล้วเนี่ยมีศักยภาพที่จะอยู่ได้ถึงกี่ปีคะ
โอ้โฮอยู่ได้เป็น100ปีเลยนะครับผมแต่ว่าต้องสุขภาพดีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพด้วยไม่ใช่อายุยืนแล้วก็ไปนอนพะงาบอย่างเดียวก็ไม่ไหวใช่ไหมครับใช่ครับ
อืม ค่ะ ใช่แล้วจริงๆบนโลกของเราเนี่ยก็มีประชากรที่อายุยืนอยู่หลายแห่งเลยถ้าในเอเชียใกล้ๆก็ที่โอกินาวา
ใช่ใช่ครับ โอกินาวาใช่ครับผมคุณนกรู้ไหมครับว่าโอกินาวาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลักการกินด้วยนะครับกินแบบโอกินาวาหรือโอกินาวา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
diet เนี่ยเขากินอิ่มแต่พอดี
ค่ะกินอิ่มแค่
อา
80% เท่านั้นค่ะแล้วก็ยุติการกินค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ครับกินอิ่มแต่พอดีอย่างที่โบราณว่ากินน้อยตายยากกินมากตายง่ายครับท่านผู้ชมแล้วต้องกินแต่พอดีครับวิธีการกินอิ่มแต่พอดีเนี่ยง่ายๆเลยคือปกติแล้วเวลาเรากินรับประทานเนี่ยสมองเราจะสั่งการให้เรารู้สึก
อ๋อ ค่ะ
อิ่มเนี่ยประมาณ15-20นาทีประมาณนั้นฉะนั้นแล้วหลักการกินนะครับเพื่อยืดอายุง่ายๆเลยเริ่มตั้งแต่ปากเราเนี่ยค่อยๆเคี้ยวครับ
ค่ะ ค่ะ
เคี้ยวให้ละเอียดค่อยๆเคี้ยวอย่างช้าๆนะครับอันนั้นคือหลักการกินอันแรกเลยแล้วก็อิ่มแต่พอดีนะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนะครับเขามี การศึกษาวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็น anti aging food pyramid นะครับหรือพีระมิดชะลอวัยนะครับ
ค่ะ อืม
โดยฐานของพีระมิดเลยนะครับก็คือมันจะเป็นน้ำ
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกันดีร่างกายเรานี่ประกอบด้วยน้ำประมาณ
ค่ะ 70% ค่ะ
70% แล้วน้ำอย่างน้อยเนี่ยวันละ 10-12 แก้วแล้วน้ำที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือน้ำที่อุณหภูมิห้องน้ำปกติเนี่ยนะครับน้ำเปล่าดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมถัดมาก็คืออาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำอาหารหวานน้อยถ้าเรากินหมวดข้าวนะครับก็คือพวกข้าวกล้องนะครับเส้นก็คือพวก
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวพวกวุ้นเส้นนะครับอันนี้ดัชนีน้ำตาลต่ำนะครับก็จะทำให้ชะลอวัยได้เช่นเดียวกันนะครับเนื้อสัตว์เนี่ยเราเน้นที่เนื้อปลา
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ค่ะ ค่ะ ปลาค่ะ
ถูกต้องแล้วก็ไข่นะครับไข่ขาวนี่ให้โปรตีนที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ยอดของพีระมิดเลยเนี่ยปลายพีระมิดเลยเนี่ยเขาให้เลี่ยงของหวานและเนื้อแดงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเนื้อแดงเนี่ยนะครับมันจะมีพวกเหล็กสูงเหล็กเนี่ย ดีนะครับเปรียบเหมือนดาบสองคม
อ้อ ค่ะ
นะครับคมหนึ่งคือมันช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันแต่อีกคมหนึ่งเนี่ยกินเยอะเกินไป
ค่ะ
iron overload อนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นเกิดการอักเสบเรื้อรังได้นะครับแล้วมีความสัมพันธ์กับ
ค่ะ ค่ะต้อง อืม
มะเร็งและเบาหวาน
ใช่เราต้องไป Google ดูคำว่า Fenton Reaction ค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องใช่เลยครับผมอันนี้คือหัวใจหลักเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยก็พยายามเลี่ยงอาหารเร่งแก่นะครับแล้วก็รับประทานพวกข้าวกล้องนะครับธัญพืชไม่ขัดสีนะครับพวกนี้อันนี้คือในพีระมิดชะลอวัยและอีกหนึ่งสิ่งปัจจุบันมีตัวชี้วัดอันหนึ่งนะครับทางชีวเคมีเขาเรียกว่าเทโลเมียร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเทโลเมียร์
คุณนกเรียนมาพอจะทราบใช่ไหมครับเทโลเมียร์คือส่วนปลายของโครโมโซมยิ่งหดสั้นยิ่งเป็นไงครับ
ค่ะ โครโมโซมค่ะ หดสั้นโรครุมแก่เร็วตายไว
ถูกต้องครับฉะนั้นแล้วเราต้องพยายามชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์เพื่อเราจะยืดอายุขัยของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิธีการชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ก็คือเรื่องของอาหารการกินนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับโดยเฉพาะล่าสุดมีการศึกษาวิจัยทางคลินิกนะครับพบว่าคนที่กินปลานะครับที่เป็นแหล่งของ
ค่ะ ค่ะ
DHA หรือโอเมก้า 3 เนี่ยการหดสั้นของเทโลเมียร์เนี่ยจะน้อยกว่านะครับในกลุ่มอื่นนะแล้วเขาให้ผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
มารับประทานไอ้เจ้า DHA นะครับ
ค่ะ
จากโอเมก้า 3 เนี่ยจากปลานี่แหละนะครับก็สามารถที่จะช่วยชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เยี่ยมเลยแหมวันนี้ได้ความรู้มากมายนะคะในการมีอายุยืนยาวแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงกระฉับกระเฉงด้วยต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ ครับยินดีครับผม
แล้วสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะร่วมสนุกและเป็นเจ้าของหนังสือโภชนาการชะลอวัยของอาจารย์เอกราชนะคะ นกมีคำถามค่ะร่วมสนุกได้เลยโดยส่งคำตอบของคุณมาได้ที่ Facebook ของเรา Living in Shape TV นะคะคำถามมีอยู่ว่าในเรื่องของการกินเพื่อสร้างอายุที่ยืนยาวขอเคล็ดลับสัก3ข้อ3ข้อเท่านั้นใครเขียนมาได้โดนใจรับไปเลยค่ะ ช่วง Healthy Recipe กินเป็นสวยเป๊ะ เมื่อสักครู่คุยกับอาจารย์เอกราชนะคะ ในเรื่องของวิธีการทำให้อายุยืนยาว แล้วก็พูดถึงเมนูชาวญี่ปุ่น ต่างชาติเยอะมาก ทีเนี้ยอยากจะหาเมนูไทยๆนะคะ สักหน่อยที่กินแล้วช่วยยืดอายุของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นเมนูแบบที่มีส่วนผสมของสมุนไพรค่ะพี่นกวันนี้ก็จะเป็นแกงอ่อมค่ะใส่แกะ
อือหือ
ก็เริ่มจากการปั่นเครื่องแกงนะคะเริ่มจากหอมแดงค่ะ สูตรนี้เราจะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกขี้หนูแห้งด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะเครื่องแกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่นกแล้วก็มาเตรียมเนื้อสัตว์ค่ะวันนี้เราเลือกใช้เนื้อสันในแกะค่ะ
อือหือ ค่ะ
ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาผัดเครื่องแกงกับน้ำมันค่ะ
ค่ะ
ค่ะเติมน้ำนะคะพอให้ท่วมกับเนื้อสัตว์ค่ะ นิดเดียวค่ะ พอเริ่มเดือดนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ผักทั้งหมดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ปิดไฟยกลงได้ค่ะ ค่ะจากนั้นก็ปรุงรสนะคะเพิ่มเติมด้วยน้ำปลาเล็กน้อยค่ะ
แกงอ่อมหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความหอมยิ่งขึ้นไปอีก กับรสชาติที่เราคุ้นเคยนั่นก็คือข้าวคั่ว วันนี้เป็นข้าวคั่วทรงเครื่องด้วยล่ะ
นี่แล้วก็ตักเสิร์ฟแล้วก็โรยผักชีค่ะ ค่ะพี่นกเสร็จแล้วค่ะแกงอ่อมแกะค่ะ
โอ้โห น่าอร่อยมากเลย ทานกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ร้อนๆนะคะ
ทานกับข้าวไรซ์เบอร์รี่
ถ้าคุณผู้ชมอยากทานบ้างอ่ะ จะหาทานที่ไหนได้
นี่เลยค่ะพี่นกที่ Healthy Tasty Delivery ค่ะ
ในช่วงที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาแบบนี้ แล้วท้องร้องด้วยความหิวนะคะ นกนึกถึงซุปร้อนๆ นั่นก็คือซุปครีมเห็ด 7 ชนิดเลยล่ะค่ะ เมื่อคนให้เข้ากันแล้วนะคะ เพิ่มความกรุบกรอบอีกสักหน่อย ด้วยแครกเกอร์ข้าวกล้องผสมงาอบกรอบรสสาหร่ายค่ะ อาหารมังสวิรัติไม่ได้ทำยากอย่างที่คิดนะคะ แค่ต้องเตรียมการให้พร้อมนิดหน่อยเท่านั้นเอง ได้ซุปอร่อยๆร้อนๆทานแล้วค่ะ Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น ช่วง Healthy in Style สุขภาพดีชีวิตดีดี BSC Smoothie Mat สำหรับช่วง Healthy in Style สุขภาพดีชีวิตก็ดีดี ในวันนี้นกจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมเวิร์กช็อปของน้องเล็กกรกนกยงสกุล สำหรับ 3 หัวข้อที่น้องเล็กจะมาแบ่งปันให้กับผู้เข้าเวิร์กช็อปของเราในวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องของ personality and training ก็คือการฝึกบุคลิกภาพนั่นเอง ให้เป็นคนที่มั่นใจนะคะ แล้วก็ 2 ค่ะ charismatic talk พูดยังไงให้จับใจคนฟัง แล้วก็ข้อ 3 ค่ะ dress for success แต่งกายชุดเก่งยังไงให้เป็นสาวที่มั่นใจแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง แล้วนอกเหนือจากในวันนี้ที่เล็กจะมาเสริมในเรื่องของบุคลิกภาพและความสวยงามกับการสร้างความมั่นใจแล้ว พี่นกยังมีเรื่องของสุขภาพมาเสริมด้วยค่ะ นั่นก็คือกินอย่างไรให้สวย แล้วอะไรที่กินแล้วไม่สวยต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของแล้วอะไรล่ะที่กินแล้วสวย
รีบจดเลยค่ะ
ค่ะ ก็คืออันดับแรกเลย วิตามิน C และ E แล้วเขาต้องมาเป็นแพ็คคู่ดูโอนะคะ C และ E ด้วยกันเนี่ยซึ่งพบมากในผักผลไม้ต่างๆ วิตามิน C และ E ด้วยกันเนี่ยช่วยต้านอนุมูลอิสระลดเลือนริ้วรอย แล้วก็มีงานวิจัยนะคะพบว่าวิตามิน C และ E เนี่ยช่วยป้องกัน UV จากแสงแดดได้ เป็นมีคุณสมบัติที่เรียกว่า Photo Protective Effect นะคะ ช่วยชะลอริ้วรอยแห่งวัยได้
การที่เรามีบุคลิกภาพที่ดีมันคือว่าเรามีคะแนน5คะแนนมีชัยไปกว่าครึ่งอย่างนี้ดีกว่าไหมคะว่าก่อนที่เขาจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไงเรามีนิสัยเสียอะไรเนี่ยให้เขาเนี่ยมี impression ที่ดีกับเราว่าเนื่องจากบุคลิกที่เขาเห็นเราได้ว่ามีอะไรบ้างก็ถึงทำให้อีกผู้อื่นเนี่ยยอมรับเราแล้วก็เชื่อถือเราว่าเราเป็นใครยังไงนะคะทราบไหมคะคนเรามียิ้มทั้งหมด3เบอร์นี่คือยิ้มเบอร์1เห็นไหมคะก็เหมือนกับว่าคุณสบายดีหรือเปล่าแต่เราไม่อยากจะเสียมารยาทแล้วก็ยิ้ม ก็ดีค่ะทำงานเสร็จหรือยังจริงๆแล้วโอ้โหงานกองทุ่มอยู่แล้วก็ ใกล้แล้วค่ะ <laughs> นี่คือยิ้มเบอร์หนึ่ง สวัสดีค่ะ ทั้งสองท่านทำได้งามมากเลยเห็นกันหรือเปล่าคะ แต่จริงๆแล้วอย่างคุณอาร์ตเนี่ยเป็นสีผิวเขาเรียกว่า warm tone คือไม่ได้เป็นขาวซีดขนาดนั้น คือไม่ใช่เป็นแนวตี๋ๆขนาดนั้น ถ้าคุณอาร์ตเนี่ยอยากให้เราดูมีออร่าดูใสมากขึ้น ดู bright มากขึ้นเนี่ย เราอาจจะเลือกเสื้อ ที่มันมีลูกเล่นได้นะคะ เช่นสมมติว่าอย่างนี้เป็นเชิ้ต two-tone เพราะว่าคุณอาร์ตเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งตัว อันนี้คือเป็นเชิ้ต two-tone แล้วก็คือเป็นลายเส้นทางลงด้วย เส้นทางลงช่วยอะไรรู้ไหมคะ ช่วยทำให้รูปร่างเราดูสูงขึ้น ดูผอมขึ้น ดูเพรียวขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ร้อนๆอย่างนี้นะคะ สาวๆที่มีโปรแกรมไปทะเล วันนี้พี่เคมีสไตล์ Beach Beauty มาฝากค่ะ เริ่มแรกต้องตัวนี้เลยค่ะ BSC Expert White Genius Sunscreen ค่ะรองพื้นผิวหน้าเผยผิวเป็นธรรมชาติด้วย CC ครีมค่ะ แตะบางๆให้ทั่วหน้าแล้วเกลี่ยให้กลมกลืนไปกับผิวค่ะ ปกปิดรอยคล้ำใต้ตาด้วยรองพื้นเนื้อบางๆ เบาๆก็พอค่ะ เพิ่มสีสันพวงแก้มด้วยบลัชออนแบบครีมค่ะ ให้สีสันเป็นธรรมชาติพวงแก้มระเรื่อค่ะ ปัดควบคุมความมันทั่วหน้าด้วยแป้ง Smoothie Matte ค่ะ สีสันเปลือกตาแล้วก็เปลือยเป็นโทนสีเนื้ออ่อนๆทั่วเปลือกตาค่ะ แล้วก็เพิ่มความคมกริบให้กับดวงตาด้วยเส้น liner ค่ะ เสริมขนตาให้ดูหนาและดูยาวงอนเป็นธรรมชาติด้วยมาสคาร่าที่กันน้ำกันเหงื่อได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนลูกคิ้วเราก็ปัดเซตเป็นรูปธรรมชาติค่ะ ลิปสติกเลือกใช้สีส้มสดเลยค่ะ ปัดพวงแก้มด้วยโทนสีพีชค่ะ หน้าสวยแล้วอย่าลืมทากันแดดที่ตัวด้วยนะคะ ให้สาวๆสนุกสนานสวยท้าร้อนท้าแดดได้อย่างมั่นใจค่ะ
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการมีสุขภาพดีแบบเข้าเส้น เครื่องสำอาง BSC Cosmetology โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกรุงเทพ ผลิตภัณฑ์ไร่ทิพย์ ผลิตภัณฑ์ไวโซยาขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ สถาบันนวัตกรรมสุขภาพผิวพรรณความงาม มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ แฮมเล็ต อารี3และขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก DVF Adolfo Dominguez สุขภาพดีสุดขีด Ultimate Health